สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับกอบลาช่อง DaraYan Channel กันอีกครั้งนะคะเอ่อต้องก่อนอื่นเนาะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่หายไปหลายวันนะคะ ไม่ได้อัปเดตคลิปดวงรายเดือนนะคะ ของเดือนพฤษภาคมของเพื่อนๆที่เกิดวันแบบที่เหลือเนาะเออด้วยความที่ว่าเออติดภารกิจหลายอย่างนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเข้ามาด้วยก็เลยทำให้แบบทุกอย่างล่าช้าไปหมดเลย แต่ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็เลยมาอัปเดตคลิปให้เพื่อนๆได้รับฟังคำทำนายกันนั่นเองนะคะอืมต้องขออภัยไว้ด้วยนะอ่ะมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันกับดวงชะตานะคะของเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าดวงชะตาเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนพฤษภาคมนี้เออจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นจากพื้นฐานดวงโดยรวมก่อนนะคะอ่ะมาดูกัน ใบแรกนะคะเป็นสี่ถ้วยอืมใบที่สองนะคะเป็น Justice นะคะ ใบที่สามนะตรงนี้เป็นหนึ่งไม้นะ <coughs> ใบที่สี่นะคะเป็นหกถ้วยนะคะใบที่ห้าค่ะเป็น Strength นะคะ ใบต่อมานะคะเป็น The Emperor นะคะอืมและตามมาด้วยสิบไม้นะคะอืมสองดาบค่ะหกดาบนะคะ และใบสุดท้ายคืออะไรเอ่ยสิบถ้วยนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนไพ่นิดนึงนะ จะได้มองเห็นไพ่กันอย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ คิดว่าน่าจะโอเคแล้ว โอเค มาดูกันว่าภาพรวมนะของเพื่อนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนาะในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่ตัวตนของเพื่อนๆเนาะเออเดือนนี้เนี่ยมันเป็นสี่ถ้วยมันมีความแบบเบื่อหน่ายเกิดขึ้นนะคะ บางคนอาจจะได้รับในบางสิ่งที่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากได้ คือเนี่ยมันเป็นสี่ถ้วยคือแบบเหมือนกับมีคนเอาของมาให้เราแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้ไงเออไอสิ่งที่เราอยากได้ถามว่าเราได้มันมาไหมก็อาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ก็ได้ คือบางคนอ่ะอาจจะได้ในสิ่งที่ตอนแรกเราก็อยากได้แต่พอได้มาเราก็ก็รู้สึกแบบเออก็เฉยๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รู้สึกแบบ appreciate ขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ยได้นะคะนะเอ่อนอกจากนี้นะคะเพื่อนๆมีไพ่ Major Arcana ที่เกิดขึ้นเนี่ยสองใบซึ่งเป็นใบที่ขนาบข้างอ๋อสามใบเนาะเออสามใบนะคะมีสองใบที่ขนาบข้างตรงนี้มี Justice และ Strength เกิดขึ้นตรงนี้นะคะแล้วก็ตามมาด้วยสองดาบเนี่ยเมีเกณฑ์ว่าในเดือนนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะมีการต้องตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งซึ่ง เรามองว่าบางคนนะ อาจจะ รู้สึกว่าสิ่งที่เราอยากเลือกอะ เราไม่สามารถเลือกได้ก็ได้เออเพราะเนี่ยสองดาบตรงเนี้ยเกิดขึ้นมันเหมือนการลังเลเลือกไม่ได้แล้วมันมีสี่ถ้วยขึ้นตรงนี้นั่นแปลว่าบางสิ่งบางอย่างอะในสิ่งที่เพื่อนๆอยากได้หรืออยากเลือกอะ มันเขาเรียกว่าอะไรอะในความเป็นจริงอะมันไม่สามารถจะทำได้ก็ได้เนาะเออนะมี Justice ขึ้นตรงนี้นะคะแล้วก็มี Strength ตรงนี้เออบางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเอกสารสัญญาหรือตัว เอ่อกฎหมายอะไรบางอย่างก็ได้เออหรือถ้าบางคนนะคะมีในเรื่องของคดีเอ่อการฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลในช่วงเดือนนี้นะเรามองว่าอืมผลที่มันออกมาค่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราคาดหวังมากนักเออบางคนแบบอาจจะคาดหวังว่าจะชนะคดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคาดหวังว่าเราจะได้เงินชดเชยหรือบางสิ่งบางอย่างจากจาก การฟ้องร้องในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่เรามองว่าสิ่งที่เพื่อนๆได้มามันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เพื่อนๆคาดหวังมากนักนะคะเออนะ ก็อาจจะต้องระวังในส่วนนี้ไว้ด้วยแล้วก็บางคนนะเอ่ออาจจะต้องระมัดระวังว่าตัวเราเองค่ะจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของแบบคน เอ่อในเครื่องแบบอย่างเช่นทหารตำรวจหรือเรื่องราวที่มันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับทางด้านเอกสารกฎหมายสัญญาอะไรบางอย่างซึ่งตัวเราเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะเข้าไปยุ่งนักแต่ว่าอยู่ดีๆก็ต้องเข้าไปยุ่งก็ได้นะเออก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะมี Emperor ขึ้นตรงนี้ซึ่งเป็นตำแหน่งของเอ่อผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเออซึ่งซึ่งเป็น เอ่อ ผู้ชายนะคะเออเป็นเพศชายอะไรเงี้ยที่มีอายุมากกว่าเรามองว่าในส่วนนี้อาจจะไปเกี่ยวข้องกับทางแบบพี่ชายคุณพ่อหรืออาจจะเป็นทางเอ่อคุณสามีก็ได้นะถ้าใครที่แต่งงานแล้วมีสามีอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเออหรืออาจจะเป็นหัวหน้างานที่ที่เป็นผู้ชายก็ได้นะคนนี้อาจจะมีอิทธิพลกับเพื่อนๆในเดือนนี้ในเรื่องของการตัดสินใจ อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนั่นเองนะแล้วก็มีหนึ่งไม้ขึ้นตรงนี้อะค่ะเรามองว่าบางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆซึ่งไอการเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็น ไปในสิ่งที่เราต้องการนะ เออ บางคนแบบรู้สึกแบบฉันก็ไม่ได้อยากจะได้งานใหม่ไม่ได้อยากจะได้โปรเจกต์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนแบบเออหัวหน้าสั่งมาแล้วอะไรเงี้ยจำเป็นที่จะต้องต้องรับต้องมีต้องทำอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะอ่านอกจากนี้สิ่งที่เห็นนะคะก็คือมีสิบถ้วยขึ้นตรงนี้มีหกดาบขึ้นตรงนี้บางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปท่องเที่ยวกับครอบครัวนะคะซึ่งก็มองว่าเป็นเป็นทริปที่โอเคนะแฮปปี้ดีมีความสุขอะไรเงี้ยเออกินอิ่มนอนหลับนะคะมีความสุขดีนั่นเองนะอืม นอกจากนี้มีหกถ้วยขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็มีสิบไม้เนาะขึ้นตามมา เรามองว่าบางคนอาจจะได้พบเจอกับเพื่อนเก่าหรือคนเก่าๆในชีวิตอะที่เหมือนเวียนวนกลับมาก็ได้ หรือบางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของแบบสิ่งเก่าๆในชีวิต หรือว่าเพื่อนเก่าคนเก่าๆในชีวิตเนี่ยนำพาอุปสรรคปัญหาหรือความยุ่งยากใจบางอย่างกลับมาให้เราก็ได้ เพราะว่ามันเป็นสิบไม้ขึ้นตรงนี้เนาะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนกับแบบต้องความเครียด เออ เป็นภาระ เป็นอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ นะ อืม ในเดือนนี้ด้วยความที่สิบไม้ค่ะ มันขึ้นอยู่ตรงตำแหน่งนี้เรามองว่าบางคนอย่างที่บอกเนาะอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่หรืออะไรใหม่ๆ ซึ่งทำให้เราต้องมีภาระหน้าที่มากขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เพื่อนๆแบบก็ไม่ได้อยากทำเออ อยู่ดีๆงานก็เข้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ดังนั้นอาจจะต้องดูในเรื่องของสุขภาพนะคะ เออ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของพวกออฟฟิศซินโดรมอะไรเงี้ย เกิดขึ้นในเดือนนี้ได้ อาการแบบพวกปวดหลังคอบ่าไหล่อะไรเงี้ย เออ อาจจะต้องระมัดระวังไว้ด้วย แล้วก็บางคนอาจจะมีเกณฑ์เกิดอาการแบบแพ้อาหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มีเป็นแบบผดผื่นขึ้นอะไรเงี้ย เออ อาจจะมีอาการแบบ เออ เขาเรียกนะ ภูมิแพ้ผิวหนังเกิดขึ้นอะไรพวกเนี้ยได้ด้วยนะคะ นะ อืม สิ่งอื่นที่มองเห็นจากในพื้นชะตา อืม อืม บางคนนะ บางคนอาจจะได้ไปเริ่มต้นงานที่ใหม่หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแบบยังสถานที่ไกลๆก็ได้นะ เออ บางคนอาจจะแบบได้ไปเริ่มต้นทำงานที่ใหม่ เออ แบบที่ที่แบบห่างไกลจาก จากถิ่นที่อยู่เดิม บางคนอาจจะมีการต้องแบบเหมือน move อะค่ะ ว่าแบบสมมุติว่าเราอยู่จังหวัดนี้ แล้วไปได้งานอีกจังหวัดนึงอะไรเงี้ย อาจจะมีการที่ต้องแบบเหมือนต้องโยกย้ายเนาะ เออ อาจจะแบบตัวเราคนเดียวหรืออาจจะหมายถึงแบบทั้งครอบครัวอะไรเงี้ย ถ้ามีครอบครัวแล้วก็อาจจะเป็นการ move ไปทั้งครอบครัวเลยก็ได้นะคะ นะ อืม เท่าที่เห็นนะ พื้นชะตามีประมาณนี้นั่นเองนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของไพ่ อ่า ที่จะมาเปิดบอกเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งจะแบ่งแยกเป็นแต่ละเรื่องเลยนะคะ โอเค อ่ะ มาเริ่มต้นกันจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะคะ มาดูกันนะว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมในเรื่องของการงานอีกบ้างนะ ใบแรกนะคะเป็น The Wheel of Fortune ใบที่สองเป็น Death นะคะ ใบที่สามเป็น Lovers นะคะ และใบสุดท้ายเป็น สิบ ถ้วย เออ มี สิบ ถ้วย สิบ ถ้วยขึ้นนะ แล้วก็มีไพ่ Major นะ Arcana ขึ้นถึง สาม ใบด้วยกัน เรามองว่าตรงนี้เนี่ย อืม บางคนนะ บางคน งานที่ที่เรารันมาสักพักอะค่ะ มันอาจจะถึงจุดที่มันสิ้นสุดแล้ว หรืออย่างบางคนเนี่ย เหมือนกำลังทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างอยู่อะ แล้วก็ดำเนินการมาแบบสักพักแล้ว มันถึงเวลาที่เหมือนกับแบบผลของมันนะคะ ที่จะออกมาแล้ว ซึ่งเรามองว่าผลตรงนี้เนี่ย มันค่อนข้างโอเคนะ ค่อนข้างแบบแฮปปี้เลยอะ เรามองว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยัง ยังให้ความเอ็นดูเพื่อนๆอยู่นะคะ เออ ถ้าใครแบบทำงานที่มี เอ่อ หัวหน้างาน มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยแบบสนับสนุน เรามองว่าก็ยังคงได้ใน ในส่วนนั้นอยู่ เพียงแต่ว่า อืม ในกับบางคนเนาะบางคนเนี่ยใครที่ทำงานที่เดิมมาสักพักหรือทำงานมานานๆแบบเกินสิบปีแล้วเรามองว่าตรงนี้เนี่ยบางคนมีโอกาสที่จะ ถึงเวลาที่มันต้องปรับเปลี่ยนนะคะอาจจะต้องเป็นการแบบปรับตำแหน่งก็ดีหรือ หรือมีการแบบโยกย้ายอาจจะย้ายแบบแผนกเลยก็ได้หรือบางคนอาจจะมีการแบบเออย้ายไปทำที่ใหม่เออไปเริ่มต้นงานที่ใหม่อย่างที่บอกไปนะคะแต่เรามองว่าผลท้ายที่สุดแล้วมันจะโอเคนะค่อนข้างค่อนข้างดีค่อนข้างแฮปปี้แม้ว่าในใจเพื่อนๆนะคะในตอนแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคก็ได้เพราะมันเป็นสี่ถ้วยหรือบางคนอาจจะแบบคาดหวังเอาไว้เยอะอะแต่พอไปที่ใหม่จริงๆแล้วว่าเราอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบแฮปปี้ แบบมากเท่ากับที่เราคิดไว้แต่ถามว่ามันแฮปปี้ไหมมันก็แฮปปี้แหละเพียงแต่ว่าบางอย่างเราก็อาจจะยังรู้สึกแบบว่ารักพี่เสียดายน้องก็ได้หรืออาจจะยังรู้สึกแบบมีการเปรียบเทียบกับที่เก่าอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าโดยรวมเรามองว่าค่อนข้างดีนะแล้วก็โดดเด่นนะคะกับคนที่ไปทำงานแบบต่างถิ่นต่างแดนหรือต้องมีความเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาหรืองานที่มันมีความแบบเกี่ยวข้องกับทางด้านสื่อออนไลน์อะไรพวกเนี้ยก็ค่อนข้างเด่นนะในเดือนนี้นะคะอืม โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องของการเงินกันต่อนะคะมาดูกันว่าการเงินของเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะใบแรกเป็นราชาดาบใบที่สองเป็นเจ็ดเอ่อเหรียญเออ ใบที่สามเป็นสิบถ้วยนะคะโอ้สิบถ้วยมาอีกแล้วและใบสุดท้ายนะคะเป็นราชาไม้เออเดือนนี้เรามองว่าเอ่อผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เป็นผู้ชายเนาะในบ้านเนี่ยค่อนข้างมีอิทธิพลกับเพื่อนค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อพี่ชายหรืออาจจะเป็นคุณสามีก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นเอ่อ ใครสักคนที่มีความเกี่ยวข้องกับเราในเรื่องของงานก็ได้นะอาจจะเป็นหัวหน้างานหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่มีอายุมากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเงินดีไหมเรามองว่ามันมีมันมีโอกาสได้ได้แบบได้เงินเข้ามาแล้วมีการเก็บออมได้มากขึ้นนะมีเจ็ด เหรียญขึ้นตรงนี้แต่เราก็มองว่าบางคนอาจจะหมายถึงการที่แบบนำเงินเก็บก้อนนี้ออกมาใช้จ่ายไปเพื่อเอ่อครอบครัวก็ได้นะคะเออบางคนอาจจะมีแพลนทำอะไรสักอย่างที่ที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเอ่อการสร้างครอบครัวการสร้างอนาคตของคนในครอบครัวอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ถามว่ามันมันมีเงินเข้ามาไหมยังยังมีเงินใช้จ่ายหมุนหมุนเวียนในเดือนนี้ไหมเรามองว่ามีนะแล้วก็บางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของการที่แบบมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของเงินทองของเราก็ได้นะคะทำให้เราแบบรู้สึกแบบดีขึ้นแฮปปี้ขึ้นอะไรเงี้ยทำให้แบบสามารถหมุนเงินมีเงินเก็บมีเงินที่แบบพอจะแบบใช้จ่ายได้อะไรเงี้ยในเดือนนี้นะคะเออก็เลยมองว่าเดือนนี้ค่อนข้างค่อนข้างโอเคนะยังยังโอเคอยู่หรือถ้าใครอยากจะแบบ เป็นสายมูเนาะเอออยากจะไปขอพรในเรื่องของ เงินเงินทองทองอะไรเงี้ยอยากให้มีเงินเก็บเงินใช้อะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าให้ลองไปขอพรกับถ้าเด่นๆที่รู้สึกขึ้นมาก็คือจะเป็นองค์พระพิฆเนศเนาะเพราะว่าเป็นเทพที่เป็นผู้ชายด้วยหรืออาจจะหมายถึงแบบองค์พ่อศิวะก็ได้นะคะหรือว่าเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดก็ตามที่เป็นผู้ชายเนาะที่เราให้ความเคารพนับถือนะคะลองไปขอพรดูนะเรามองว่าตรงนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะได้รับพรอันดีตรงนี้แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็อย่าไปคาดหวังเยอะแล้วก็อย่าไปแบบโอ้โหขอท่านแบบยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยเกินบุญเกินตัวไปนั่นเองนะคะเรามองว่าตรงนี้มีโอกาสที่เราจะสำเร็จนะในเรื่องของการขอพรในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ อ่ะไปดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ มาดูกันว่าสุขภาพของเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีไพ่มีอะไรอยากจะบอกอีกบ้างนะ ใบแรกเป็นเดทนะคะใบที่สองโอเนี่ยสิบไม้สิบไม้เออต้องระวังสุขภาพนะคะ ใบที่สามเป็นเด็กถือเหรียญและใบสุดท้ายเป็นสามเหรียญนะคะมีโอกาสที่จะเจอกับช่วงที่สุขภาพเราแย่นะบางคนอาจจะมีอาการแบบติด เอ่อเชื้อไวรัสเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือโควิดกลับมาอีกแล้วรวมถึงไข้หวัดใหญ่ก็ยังระบาดอยู่นั่นเองนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะคะมีโอกาสเสี่ยงสูงเหมือนกันนะเออคนที่เกิดวันพฤหัสอาจจะมีเกณฑ์แบบติด เอ่อโรคภัยไข้เจ็บตรงนี้มาจากจากการที่แบบเหมือนเราใช้สุขเขาเรียกอะไรใช้ร่างกายเราเยอะเกินไปอะไรเงี้ยทำงานหนักโหมงานหนักนอนพักผ่อนน้อยเออโดยเฉพาะคนที่มี ปัญหาในเรื่องของโรคภูมิแพ้อยู่แล้วนะคะเออมีโอกาสสูงนะที่จะแบบเออกลับไปติดพวกแบบโควิดหรือว่าไข้หวัดใหญ่อะไรเงี้ยแต่ถามว่า มันจะเป็นอะไรที่หนักหนาไหมเรามองว่าก็ ยังยังยังเป็นเกณฑ์ในช่วงที่แบบเออสามารถประคองไปได้ก็คือแบบมีการแบบรักษากินยาตามอาการอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นแต่ว่ามันจะมีช่วงช่วงที่เพื่อนๆจะต้องแบบว่าหยุดพักผ่อนอ่ะเอออย่างน้อย สองสาม วันเลยแหละเออบางคนอาจจะแบบถ้าเป็นหนักจริงๆอาจจะเป็นแบบสิบวันอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะบางคนอาจจะมีเกณฑ์แบบต้องเข้าไปพบกับคุณหมอเนาะเออมีการแอดมงแอดมิดอะไรเงี้ยเพราะมีเดทเกิดขึ้นนั่นเองนะคะนะเออในส่วนนี้มันอาจจะหมายถึงการที่แบบบางคนเนี่ย ต้องแอดมิดเนาะแล้วมันก็จะต้องแบบว่ามีค่าใช้จ่ายในการแบบเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราอะเหมือนต้องแบบ เหน็ดเหนื่อยในการที่ต้อง manage ในเรื่องของเงินด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบงานก็ไม่ได้ไปทำรายได้ก็หายไปอะไรประมาณนี้แล้วเราก็ต้องหาเงินมาจ่ายในเรื่องของแบบสุขภาพอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ดังนั้นก็พยายามดูแลสุขภาพให้ดีนะคะนะอืมอ๋อในเรื่องของแบบออฟฟิศซินโดรมนะคอบ่าไหล่โดยเฉพาะอาการแบบปวดหัวอะไรเงี้ยไมเกรนนะ ดูแลด้วยนะคะในเรื่องหลังเนี่ยก็สำคัญนะบางคนแบบนั่งท่าเดิมนานๆอะไรเงี้ยคนที่แบบต้องทำงานอยู่ในออฟฟิศเนาะอยู่ท่าเดิมนานๆไม่ได้ลุกเดินไปไหนอะไรเงี้ยบางทีอาจจะต้องแบบเหมือนตั้งเตือนตัวเองอะค่ะทุกสองชั่วโมงให้แบบมีการแบบลุกขยับตัวบ้างอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบมันมีการเปลี่ยนอิริยาบถเนาะให้เลือดลมมันไหลเวียนดีอะไรเงี้ยจะได้ลดอาการพวกแบบออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยนะคะแล้วก็พยายามนั่งในท่าที่มันถูกต้องด้วยนะคะอย่าไปนั่งหลังค่อมนะเออ ก็จะช่วยทำให้เราไม่ปวดหลังนั่นเองนะคะอ่ะไปดูกันในเรื่องของโชคลาภกันบ้างดีกว่ามาดูกันว่าเดือนนี้มีโชคมีลาภบ้างไหมนะคะใบแรกเป็นเจ็ดเหรียญใบที่สองเป็นสี่ถ้วยอ่ะเนี่ยสี่ถ้วยกับสี่ถ้วยมาละ ใบที่สามนะคะเป็น Strength โอ้ว้าว <laughs> ใบสุดท้ายเป็น The Fool นะคะโอ้ สี่ถ้วยกับ Strength ขึ้นมาเหมือนกับตัวไพ่พื้นชะตาเลยอะดูดิเออ เป็นอะไรที่แบบว้าว Amazing มาก อ่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะขอหยิบไพ่ขึ้นมาก่อนนี่ อ่ะเนี่ยสี่ถ้วย Strength สี่ถ้วย Strength เหมือนกันนะคะ อ่าถามว่ามีโชคไหมต้องบอกว่า สิ่งที่คาดหวังมันอาจจะไม่ได้อะแต่สิ่งที่ได้มันอาจจะไม่ได้มาจากสิ่งที่คาดหวังนะคะแล้วก็โชคลาภตรงนี้มันอาจจะมาจากการที่แบบเรา มีโอกาสได้เดินทางไกลก็ได้หรืออาจจะแบบว่ามาในช่วงที่เราต้องเดินทางอะไรเงี้ยนะคะนะอืม บางคนนะมีความรู้สึกว่า มันจะมีเงินเข้ามา เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้มันอาจจะหมายถึงการที่แบบสามารถแบบมีเงินก้อนใหญ่อะไรมาปลดหนี้ปลดสินอะไรเงี้ยทำให้เราแบบว่าเออผ่านพ้นจากภาระตรงเนี้ยไปได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันมันอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะนะเออถ้าถามว่ามีเกณฑ์เสี่ยงโชคแบบซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกไหมอ่ะ โอกาสค่อนข้างน้อยนะต้องบอกตรงๆอืม นะคะนะเออมา ก็อาจจะเป็นโชคลาภจากในเรื่องอื่นๆแทนเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเออบางคนอาจจะมีแบบผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาให้ความเอ็นดูให้ความช่วยเหลืออะไรเงี้ยแทนนะคะ ไปดูกันในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะความรักจะเปิดเป็นภาพรวมนะคะทุกสถานะเลยนะคะดูกันว่าความรักจะเป็นอย่างไรใบแรกเป็นราชินีดาบใบที่สองเป็นสิบเออขออภัยหกเหรียญใบที่สามเป็นสิบดาบนะคะและใบสุดท้ายเป็นแปดถ้วยนะอืม โอเค มันมีเกณฑ์อยู่นะสำหรับบางคู่บางคนนะคะที่ ที่อ่ามีมีคนรักแล้ว แล้วก็มีครอบครัวแล้วก่อนแล้วกันเนาะเรามองว่ามันจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามาก็คือมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากอาจจะมาจากฝั่งเราหรืออาจจะฝั่งเขาก็ได้แล้วคนคนนี้อาจจะนำพาปัญหาบางอย่างมาให้จนถึงขั้นบางคู่นะ บางคนอาจจะหมายถึงขั้นที่แบบว่าเออ เขาเรียกอะไรยุติความสัมพันธ์แล้วก็เดินจากกันไปแบบนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะไม่ได้หมายถึงตัวเรากับคู่ก็ได้อาจจะหมายถึง เอ่อการต้องเลือกก็ได้ว่าเนี่ยมันเป็นสี่ถ้วยใช่ไหมด้วยตัวตัวพื้นชะตาของตัวเราเองค่ะไพ่ที่เป็นตัวเรามันคือสี่ถ้วยมันอาจจะหมายถึงการที่แบบเราต้องตัดสินใจไงว่า เราจะช่วยคนคนนั้นดีไหมหรือเราจะเลือกครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันเหมือนมันมีการต้องเลือกเกิดขึ้นว่าเอ๊ะฉันจะช่วยคนนั้นดีไหมถ้าฉันช่วยคนนั้นครอบครัวฉันก็จะต้องพังนะครอบครัวฉันก็จะแบบต้องรับผิดชอบนะมันจะกลายเป็นแบบ ภาระหน้าที่ของตัวเราเองไปเลยอะไรประมาณนี้มันอาจจะต้องมีการต้องตัดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกไปนั่นเองนะคะอืม หรือมันจะหมายถึงการที่แบบว่าโอเคครั้งนี้ฉันต้องเลือกแล้วล่ะฉันต้องไม่ช่วยใครละนอกจากช่วยตัวฉันเองกับครอบครัวฉันก็เป็นไปได้ก็คือการเดินออกมาจากสถานการณ์ตรงตรงนี้ที่มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลืออันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะในส่วนของคนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเรามองว่ามีโอกาสอยู่นะที่ที่บางคนเนี่ยคนเก่าๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่งเขาเนี่ยเข้ามามีบทบาทเนาะสำคัญทำให้การตัดสินใจครั้งนี้อะค่ะของเราเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการที่แบบเลือกจบกับฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปแล้วก็เดินออกออกจากกันไปเลยอ่ะคือแบบตัดขาดกันไปเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยไพ่ก็ไม่ได้บอกนะว่าเราจะเลือกฝั่งไหนเนาะอันนี้อาจจะต้องเป็นวิจารณญาณของเพื่อนๆแต่ละคนนะคะในส่วนของคนโสดนะเรามองว่ามีเกณฑ์ที่คนเก่าๆในชีวิตจะกลับมานะคะอาจจะเข้ามาสื่อสารหรือเข้ามาสัมพันธ์อะไรบางอย่างกับตัวเราแต่ทีนี้มันเป็นสิบดาบกับแปดถ้วยอ่ะเรามองว่าตรงนี้เนี่ยอืมบางคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจเนาะที่จะแบบไม่ไปต่อก็คือแบบไม่ให้โอกาสกับคนคนนี้หรืออาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้นะที่ไม่ให้ไม่ให้โอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้การกลับมาตรงนี้มันอาจจะมาในรูปแบบของการแบบเป็นกัลยาณมิตรให้ความช่วยเหลือกันเท่านั้นไม่ได้หมายถึงการแบบจะกลับมาเพื่อสานสัมพันธ์อะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นจุดเป็น point สำคัญที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคกับคนนี้ฉันจะไม่ไปต่อแล้วในเรื่องของความรักนะแต่ว่าในเรื่องของความแบบเป็นเพื่อนที่ดีเป็นมิตรที่ดีอ่ะเราจะยังคงมีอยู่ตลอดไปแต่ว่าถ้ามองในเรื่องของความแบบเป็นคู่เป็นคนรักจะกลับมาคบกันอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่ในเวนั้นแล้วนั่นเองนะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของคำแนะนำกันบ้างนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไพ่ก่อนนะโอเคคำแนะนำนะคะในเดือนนี้เราจะใช้การ์ดเพื่อนใจนะคะมาเป็นคำแนะนำให้เพื่อนๆนั่นเองด้วยความที่ในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนเอ่อที่มีวันสำคัญทางพุทธศาสนาของเราเนอะก็คือวันวิสาขบูชานั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าไพ่นะคะเออไม่ใช่ไพ่การ์ดเพื่อนใจมีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆบ้างนะคะอ่ะเพื่อนๆได้เป็นใบนี้เขาบอกว่าแก้วที่ว่างเปล่าดับกระหายให้ใครไม่ได้นะคะเออเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าใบนี้มาบอกอะไรเพื่อนๆบ้างนะคะเขาบอกว่าแก้วที่ว่างเปล่าดับกระหายให้ใครไม่ได้การดูแลตัวเองไม่ใช่การปรนเปรอตัวเองแต่เป็นความรับผิดชอบพื้นฐานการดูแลเอาใจใส่ผู้อื่นแต่ละเลยตนเองอาจดูยิ่งใหญ่แต่ไม่ยั่งยืนถ้ารักที่จะดูแลผู้อื่นให้ดีเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองให้ดีเช่นกันแก้วที่ว่างเปล่าดับกระหายให้ใครไม่ได้เทียนที่รักจะมอบแสงสว่างและความอบอุ่นต้องรู้จักต่อไส้เพิ่มไขขี้ผึ้งตนเองอยู่เสมออ่ นี่นะคะก็ลองนำคำแนะนำนะจากการเพื่อนใจตรงนี้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะโอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคมของเพื่อนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการอ่านไพ่ทำนายไพ่ของก๊อฟสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะหรือถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะช่วยสนับสนุนการทำช่องก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือปุ่มขอบคุณหรือช่วยดูโฆษณาจนจบอันนี้ก็จะเป็นการช่วยสนับสนุนการทำช่องได้เป็นอย่างดีเลยค่ะโอเคไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ